สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันจันทร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด โดยค่าลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ ซี บ่งชี้โอกาสที่ขาย หุ้นออยล์ดอลลาร์สองรายการพุ่งสูงขึ้น หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ บ่งชี้โอกาสที่ขาย รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าดอลลาร์เพิ่มค่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับวอน สัญญาณซื้อของ เอ็ม เอ ซี ดี สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวม หุ้นโกลด์ดอลลาร์สองรายการลดฮวบ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ อาร์ เอส ไอ บ่งชี้โอกาสที่ขาย บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ส่งสัญญาณว่าการชะลอตัวอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมในรอบกว่าทศวรรษนั้นยาวนานกว่าที่คาดไว้ เนื่องจากความต้องการส่วนประกอบยานยนต์ที่ลดลงทำให้ยอดขายคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและสมาร์ทโฟนตกต่ำ ธนาคารกลางญี่ปุ่นยังคงประเมินเศรษฐกิจในภูมิภาค เจ็ด แห่งจากทั้งหมด เก้า แห่งของประเทศ เนื่องจากการบริโภคยังคงฟื้นตัวแม้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะพุ่งสูงขึ้น และการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวขาเข้าก็ให้การสนับสนุนเช่นกัน นายเดฟ เรมสเดน รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศอังกฤษกล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่าธนาคารแห่งประเทศอังกฤษจำเป็นต้องมุ่งเน้นไปที่การควบคุมนโยบายการเงินอย่างเพียงพอ เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อและตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีภาวะเงินเฟ้อเกิดขึ้นดัชนีกิจกรรมแห่งชาติของชิคาโกเฟดสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ปฏิทินเศรษฐกิจ Forex ขั้นสูงของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที การประมูลตั๋วเงินคลังอายุ สาม เดือนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พันธบัตรรัฐบาล หก เดือนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อัตราการว่างงานของฮ่องกงจะถูกเผยแพร่ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที รายงานดัชนีบรรยากาศทางธุรกิจ ไอ เอฟ โอ ของเยอรมนีจะถูกเผยแพร่ในเวลา แปดนาฬิกา
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันจันทร์ของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน